สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเตรียมแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเตรียมยุบสภาเหรอจ๊ะบอกไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าเตรียมที่ว่านี้คือเตรียมในการพูดให้สปีดลดลงนะครับไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลายอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับหากพูดไปแล้วทำให้ท่านทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าฟังไม่ทันผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆหลังจากที่เมื่อวานนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกทมนะครับท่านผู้ชมที่ได้ออกมาวิ่งแล้วก่อนหน้านั้นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเนี่ยกว่าๆไปแล้วเทพโพงามครับท่านขนมเปี๊ยะขั้นเทพกันเลยทีเดียวถามมันมียังไงก็ได้ออกมาบอกแล้วเนี่ยไม่เห็นจะทำอะไรเลยชัชชาติมัวแต่วิ่งมัวแต่วิ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมด้านชัชชาติก็ไม่ลบตัวไปโต้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองหรือไม่ไม่แน่ใจแต่เมื่อวานนี้นะหลังจากที่ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ทำการวิ่งอยู่นั้นเฮ้ยได้กลิ่นน้ำชาหอมโชยมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยก็ส่งผลให้ได้มีการประกาศทางไลฟ์สดนะเนี่ยบอกว่ากลิ่นน้ำชามันลอยมาแต่ไกลจริงๆเลยสุดท้ายพรรคภูมิใจไทยดิ้นนะก็ท่านผู้ชมบอกไม่น่าจะออกมาพูดผ่านทางไลฟ์สดนะเนี่ยแล้วมันต้องทำอย่างไรวะก็ควรจะไปแจ้งตำรวจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนชัชชาติแฉจุดขายน้ำชากลางถนนไม่หยุดยั้งอันนี้ผมต้องใช้คำว่าน้ำชานะครับท่านผู้ชมแต่อีกอย่างเฮ้ยแต่ที่แท้มันจะเป็นอีกชาหนึ่งครับท่านโดยชัชชาติแฉแหล่งขายนะเนี่ยกันกลางกทมรู้หมดมีที่ไหนบ้างทองหล่อถนนข้าวสารสามสิบจุดแล้วก็ฉาภูมิใจไทยหน้าแหกผู้ว่าไปวิ่งจะไปจับไม่ได้ไม่ได้มีอำนาจจับกุมอย่างรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ภูมิใจไทยรู้สึกว่าจะดิ้นเป็นพิเศษนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครออกมาบอกประมาณว่าส่งผลกระทบไม่ดีต่อเรื่องกันกันอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำชาน้ำเฉิดอะไรนี้ก็ไม่อาจจะอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมถามเขาใช่ไหมบอกไม่ใช่อันนี้หมายถึงตัวผมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้หมาอ่อนนภาก็ได้เกิดอาการผวาแบนนะครับท่านผู้ชมแต่แบนที่ว่านั้นไม่ใช่ซุปไก่สกัดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยเมื่อช่วงนาตาปีนั้นเนี่ยปีสองปีที่แล้วหลังจากที่ได้โพสต์ให้เด็กนักเรียนนั้นเลิกไปม็อบแล้วก็ไปนอนอะไรอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้ก็ผวาการออกรายการทีวีไว้เฮ้ยหวั่นจะโดนแบนซ้ำนะครับท่านผู้ชมด้านชาวเน็ตก็แห่ถามหยองลูกหยีกับยุ้ยไปถึงไหนแล้วก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยหยองลูกหยีบอกว่าโอ้ยห้าแสนบาทนี่ที่ยุ้ยเรียกนี่มันแพงไปสามารถซื้อวัวซื้อควายได้อย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือแต่ที่แน่ๆเปิดใจหยองลูกหยีอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสุดช้ำถูกอดีตภรรยาสวมเขาส่วนตอนนี้ยินดีด้วยเจอรักใหม่แล้วเป็นสาวสายเปย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเปยวนเออหรือว่าเปย์แบบจ่ายเงินอะไรประมาณนี้นั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าคนลพบุรีนั้นจะเฮกันอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่าถามเพราะอะไรเพราะหยองลูกหยีได้ทำการลงสมัครว่าที่สส พลังประชารัฐเขตพื้นที่ลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมขออภัยเมื่อกี้สะดุดสลุดสลวนถามทำไมสะดุดวะบอกว่ามันอ่านไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมถามทำไม ตัวอักษรมันเล็กเกินนะครับท่านยังไม่กล้ากดเข้าไปดูข่าวไหนก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยหยองลูกหยีนี่แต่ก่อนเป็นตลกนะครับชื่อดังหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ได้ทำการคุยออกมานะเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะม็อบกปปสนั้นมีรายได้เดือนละนะครับท่านผู้ชมปีละแปดล้านบาทอ๋อไม่ใช่เออรายได้ปีละแปดล้านบาทโดยเปิดใจหยองลูกหยียอมรับชะตากรรมหลังเออหลังร่วมม็อบนกหวีดกปปสเสียรายได้ปีละแปดล้านหลังร่วมม็อบนกหวีดนะครับแล้วก็ได้ออกบอกมาช่วงท้ายว่าไม่ได้เกี่ยวกับสุเทพนะเนี่ยที่ออกไปเพราะว่าต้องการสิ่งดีๆให้กับสังคมครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยเรียกว่างานหายงานหดนะครับท่านผู้ชมหายไปเลยจากที่เคยมีรายได้ปีละเจ็ดถึงแปดล้านบาทต่อปีโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเมื่อเจอเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไปเป่านกหวีดนี้ทำให้ช่วงนั้นลดเหลือแค่หนึ่งล้านก็เป็นบทเรียนต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับต้องยอมรับว่าเวทีปราศัยกปปส ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายการเมืองใดผมไม่ได้อยู่ข้างสุเทพหรือข้างใครเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าแค่ต้องการใช้เวทีนี้ในสิ่งที่ผมพูดถูกต้องและก็จุดประสงค์หลักๆคือแค่ปกป้องสถาบันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนตัวก็พร้อมยอมรับการกระทำของตัวเองไม่ขอโทษใครนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ขอโทษใครนี้แปลได้สองอย่างนะเนี่ยไม่ขอโทษคนนั้นนะไม่ขอโทษคนนี้นะกับไม่ขอโทษใครอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีนะครับท่านผู้ชมด้านชาวเน็ตก็แห่ถามไม่หยุดยั้งว่าเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยกับยุ้ยญาติเยอะแน่ให้เคลียร์กันให้ลงตัวนะเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเห็นใจหยองลูกหยีขึ้นมาแล้วเปิดข่าวผ่านไปเจอเมื่อวานนี้ดันไม่เจอครับท่านก็สรุปคือโดนสวมเขาแต่ก็ได้ภรรยาใหม่แล้วนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากชัชชาติได้กลิ่นหอมชื่นใจมาแต่ไกลนั้นก็ได้ปัดนะครับท่านผู้ชมว่าไม่ได้ว่าใครแต่ที่แน่ๆวันนี้ชัชชาติผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนั้นไม่ทราบว่าเทพโพงามจะติดตามไลฟ์สดวันนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ตามนะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เว้ยเฮ้ยชัชชาติรายงานน้ำท่วมพระรามสามทะลุกระสอบทรายแก้ไขได้แล้วแล้วก็รับว่าวันนี้เหนื่อยวิ่งไม่จบเปิดไลฟ์นะครับท่านผู้ชมวิ่งไม่จบแล้วก็ปิดไลฟ์สดไปก่อนเออพูดผิดเมื่อกี้เปิดไลฟ์ก็อาจจะส่งผลให้ป๋าเทพโพงามนั้นอาจจะไม่ได้เห็นชัชชาติออกไปวิ่งนะเนี่ยแล้วมันยังไงสักทีวะบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าชัชชาติวิ่งนั้นส่งผลให้หนักหัวกระบาลหลายๆคนอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวก็เป็นที่ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นี้ก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยเปิดใจหยองลูกหยีเผยสาเหตุงานหายเพื่อนโหดเว้ยเฮ้ยหลังร่วมม็อบกปปส โดยมันช่างจะไอ้นั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปนี้โดยมีบางช่องฝักใฝ่การเมืองนั่นเนี่ยจนตะเพิดพ้นจากงานไปแล้วก็ยืนยันไม่ได้อยู่ข้างนายสุเทพนะครับท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ข้างใครเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุยว่ารายได้ปีหนึ่งเจ็ดแปดล้านบาทอะไรประมาณนี้ประชาชนบางกลุ่มก็มีคำถามนะเนี่ยเฮ้ยยุยาเยอะเรียกห้าแสนใช่ไหมทำไมไม่อันนั้นไป ผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นนะให้เขาเคลียร์กันก่อนนะให้มันลงตัวหรือจะลงแตกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมมาเป็นว่า let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านแต่หลังจากที่ชัชชาติสิทธิพันธ์บอกเฮ้ยเป็นผู้ว่านะเนี่ยไม่ได้มีอำนาจจะไปจับคนนู้นไม่ได้มีอำนาจจะไปจับคนนี้ไม่ใช่รัฐบาลนั้นหลังจากที่ภูมิใจไทยแนะชัชชาติแก้ปัญหาไอ้ปมไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีควันอะไรนี้โดยติงชัชชาติไลฟ์สดได้กินแล้วควรแจ้งเอาผิดตามกฎหมายไม่ใช่ฟ้องคนดูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมข่าวแบบนี้นั้นมันค่อนข้างที่จะแสลงปากอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้คนจนหมดประเทศนั้นหมดไปหรือยังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประยุทธ์ออกมาบอกว่าอีกกี่เดือนแล้ววะเนี่ยประชาชนจะหายจนนะเนี่ยคนจนจะหมดประเทศก็ได้มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นมาสองข้อคนจนหมดไปเป็นคนรวยหรือว่าคนจนหายไปจากประเทศอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันนี้มาแล้วเว้ยถามเรื่องอะไรรวยกันแล้วใช่ไหมบอกไม่แน่ใจเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนเริ่มวันแรกห้ากันยายนนี้ไปจนถึงสิบเก้าตุลาคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเริ่มวันแรกเดือนหน้าห้ากันยาไปจนถึงสิบเก้าตุลาคมนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายรวยขึ้นแล้วนะเนี่ยเออตามที่เขาบอกนะประยุทธ์บอกว่าคนใจเอ้ไม่ใช่คนใจคนจนจะหมดประเทศนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นรวยกันอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเมื่อกี้เออลืมพูดไปเว้ยเฮ้ยต้องขอขอขอบคุณผู้สนับสนุนเข้ามาเมื่อกี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่าช่วงเวลาสักสามชั่วโมงที่แล้วก็ต้องกราบขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงผู้ที่เป็นสมาชิก วี วี ไอ พี ของช่อง Nut View ทาง YouTube แล้วก็ผู้ซึ่งเป็นสมาชิกเอ่อ สนับสนุนรายเดือนของทาง Facebook นะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้ท่านขออภัยนะครับมันสลุดสลวนหลายช่วงกันเลยทีเดียวผมปวดหัวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านถ้าหยุดก็กลัวเดี๋ยวคนจะมาประท้วงหน้าบ้านอีกถามมาประท้วงทำไมบอกทำไมไม่จัดรายการเดี๋ยวบ้างก็จะหาเชือกนะครับท่านผู้ชมบางคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยจะไปกระโดดตบหรือว่าจะกระโดดอะไรสักอย่างหนึ่งอดรนทนไม่ได้ก็เลยต้องกลับมาจัดรายการนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีโดยในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่เมื่อกี้นี่กำลังนึกอยู่นะครับท่านผู้ชมว่าจะพูดอะไรดีแต่ตอนนี้เจอแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเข้ามาเรื่องอ่าอภัยโทษสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดย แปดหมื่น ผู้ต้องขังได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็เผยบิ๊กเนมอดีตผู้กำกับโจ้ไม่เข้าเกณฑ์แล้วก็มีอีกคนสองคนนะครับท่านผู้ชมเอ่อเหตุที่ไม่เข้าเกณฑ์นี้เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดสมมติตัดสินมาตลอดชีวิตหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่เออถ้าเกิดสมมติตัดมา ยี่สิบสี่ ปีอะไรนี้ก็ต้องอยู่เกินหนึ่งส่วนสามนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมวะน่าจะใช่ครับท่านในการเป็นนักโทษเด็ดขาดที่ยังไม่มีการฎีกาอะไรนั้นก็สอบจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจะสมมติเพิ่งเข้ามานี้ก็ได้ครับท่านแต่ว่าได้นั้นคือได้อยู่ต่อนะครับท่านผู้ชมอย่างยาวๆกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์นี้มันจะคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยหลังจากอภิสิทธิ์เวชอ๋อกัดลิ้นอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมชื่อมันอาถรรพ์แบบนี้วะเนี่ยโดยหลังจากที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกหมดเวลาเกรงใจแล้วครับเมื่อประมาณปีหกสองก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนั้นแล้วมันยังไง สุดท้ายก็ได้หัวหน้าเผ่าคนใหม่เว้ยเฮ้ยเป็นนายจุลินทร์นะครับส่วนหมอวรงค์แล้วก็นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคเก่าของไอ้โบ้นั้นซึ่งพรรคอะไรแล้วว่ารวมไทยรวมอะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมก็สอบตกไปตามๆกันครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือแต่อันนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนครับท่านรัฐมนตรีเกษตรนั่นเนี่ยแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ด้วยได้ออกมาลั่นรอบสองครับท่านขอเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตถ้าประชาธิปัตย์ได้สสไม่ถึงห้าสิบสองที่นั่งเฮ้ยอันนี้นับเวลาถอยหลังได้เลยแล้วหรือไม่นี่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองอีกทีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยข้อดีของพลังประชารัฐส่วนหนึ่งนี่ก็คือว่าทำให้ประชาธิปัตย์แล้วก็เอออีกบางพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยภูมิใจไทยแล้วก็พลังประชารัฐนี้มีส่วนอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวถามตรงไหนจ้าที่ทำให้ประชาธิปัตย์ได้คะแนนต่ำร้อยในรอบหน้าหรือไม่ไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ต้องติดตามอีกทีนะเนี่ยเพราะเคยมีคนบางคนบอกอาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยมอาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยมแล้วสุดท้ายเป็นยังไง มาร้องไห้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าร้องไห้หาอะไรตามที่เท่งเถิกเทิงเคยร้องหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจก็แน่ว่าเฮ้ยเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ต้องห่วงเนี่ยขอเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้สสต่ำกว่าห้าสิบสองเก้าอี้เฮ้ยถ้าเกิดเก้าอี้ไม่พอเนี่ยมาเอาตรงนี้ได้นะเว้ยเฮ้ยมีอยู่หลายตัวแต่ว่าตัวนี้ไม่ให้ไม่ได้นะถามทำไมมันมีไฮดรอลิกขึ้นลงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมยังไม่อยากอวดนวัตกรรมนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วก็บอกว่าต่ำกว่าห้าสิบสองที่นั่งเนี่ยจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตด้วยเฮ้ยลั่นถ้าเกิดตนประกาศสู้คู่ต่อสู้ก็ไอ้นั้นแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามอะไรแตกประมาณว่าระบบขับถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นราคาคุยที่มากล้นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยคุยโม้คุยโตคุยโวอวดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานหลังจากที่ลุยภาคใต้ครับท่านแล้วก็ได้มีพรรคบางพรรคนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ได้ออกมาแขวะเอ๊ะทำไมบอกว่าตัวเองเป็นราชสีห์เออแต่ทำไมได้ยินเสียงเห่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอนุทินก็บอกว่าบอกว่าอะไรแล้ววะบอกว่า คนที่เป็นสุอะไรพวกนี้นะไม่เข้าใจราชสีห์หรอกนะครับท่านผู้ชมก็ซัดกันไปซัดกันมาแต่อันนี้นายจุลินทร์เว้ยเฮ้ยไม่ได้ on tour ไม่ได้ตัดริบบิ้นนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ปล่อยรถพุ่มพวงในวันนี้บอกว่าไม่ได้ไม่แขวะใครก่อนแต่ว่าหลายทีนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยแขวะไปยันเรื่องจำนำข้าวแขวะไปยันเรื่องเก่าๆในอดีตนะครับท่านผู้ชมแล้วพอเขาขุดกันมาบ้างนั้นก็บอกว่าเราต้องเล่นการเมืองแบบมีสปิริตนะเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าปีห้าเจ็ดนั้นไอ้พรรคไหนนะครับท่านผู้ชมที่มันออกไปเดินเป่านกหวีดปิดปีปิดนี่กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยจุลินทร์เมินพรรคภูมิใจไทยลุยเจาะพื้นที่พังงาย้ำประชาธิปัตย์เน้นการเมืองแบบสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมโดยสร้างสรรค์อย่างไรให้แพ้บ่อยนั้นต้องโทรไปติดต่อนะครับแต่เกิดชนะบ่อยนั้นให้โทรไปถามดรทักษิณชินวัตรจะดีกว่านี้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนตอนนี้หลังจากที่สูตรหารร้อยหารห้าร้อยนั้นอวสานพรรคเล็กนะครับท่านผู้ชมโดยเหมือนกับอัสดงลงไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้ลาวอาทิตย์ลาลับขอบฟ้านั้นแล้วก็จะมีการประชุมสภาอีกหลังจากที่นายหมอระวีสสปัดเศษนะครับรู้สึกว่าได้คะแนน สามหมื่น กว่านั้นแล้วก็ได้โผล่หัวกระบาลเข้าสภามานี้ได้ขอให้ชวนหลีกภัยเปิดประชุมสภานั้นสววันชัยสอนสิริเว้ยเฮ้ยก็ยันนะเนี่ยไม่ร่วมสังฆกรรมหารห้าร้อยวันเกิดสุญญากาศเตือนแล้ว จะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมส่วนพรรคเพื่อไทยก็ยันไม่เป็นองค์ประชุมร่วมรัฐบาลไอ้ร่วมรัฐสภาหยุดยั้งกฎหมายบิดเบี้ยวแล้วก็ปัดดิวพรรคใหญ่นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสหนูหาไม่ใช่กระแสหนาหูอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยว่าเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐพลังประชารัฐจับมือเพื่อไทยอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดจับมือนั้นก็อย่าลืมล้างมือนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าไปจับมือซ้ายนะเพราะอะไรเพราะลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นเกี่ยวหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ครับท่านก็น่าจะองค์ประชุมสอดที่จะล่มหรือไม่นั้นอันนี้ถ้าเกิดเป็นผมทำนายนั้นล่มในเรื่องผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะล่มแบบที่เออเรากลางได้หรือว่าล่มจมนั้นไม่แน่ใจโดยเพื่อไทยก็แสดงจุดยืนไม่เป็นองค์ประชุมร่วมสังฆกรรมสูตรการเลือกตั้งหารห้าร้อยหยุดยั้งกฎหมายบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็ย้ำขัดรัฐธรรมนูญยันไม่เคยดีลกับพรรคใหญ่รัฐบาลครับท่านก็เดี๋ยวก็จะมีเสียงนกเสียงกานะครับท่านผู้ชมเสียงลาเสียงอะไรหรือเปล่านั้นออกมาออกมายังไงออกมาเห็นไหมเนี่ยเห็นพรรคเพื่อไทยเห็นไหมเห็นอะไรวะเนี่ยเข้าไปสังฆกรรมกับพลังประชารัฐอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้พวกจ้องโจมตีมันก็ยังคงมากมายก่ายกองอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่อันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเปิดมาเจอประยุทธ์อีกแล้วเว้ยเฮ้ยความซวยประจำวันจึงบังเกิดนะครับท่านหลังจากที่จตุพรพรหมพันธ์ได้ลั่นออกมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมว่าถ้าเกิดสมมติหลังเข้าดาวคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาเข้าวันที่ยี่สิบสี่นี้ก็จะเรียกว่านายกเถื่อนนะเนี่ยผมก็อยากจะเข้าไปห้ามนะแต่นึกในใจเฮ้ยเถื่อนจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะไม่ได้เกี่ยวอะไรก็เสลอส่งกำลังใจครับท่านโดยประยุทธ์ส่งกำลังใจผู้ประสบอุทกภัยจากพายุมู่หลานสั่งเร่งฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าน้ำลดนี้ต่อจะผุดด้วยหรือเปล่าแต่ประยุทธ์ห่วงประชาชนสิบเอ็ดจังหวัดได้รับผลกระทบจากพายุมู่หลานสั่งมทหนึ่งหรือว่ามหาดไทยจังหวัดทหารแล้วก็ท้องถิ่นช่วยบรรเทาความเดือดร้อนหลังฟื้นฟูฟื้นฟูหลังน้ำลดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากประยุทธ์ครับท่านนับว่าน่าจะเป็นการพูดไปอย่างนั้นเองหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมห่วงชาวบ้านชาวช่องไปหมดห่วงคนนู้นห่วงคนนี้แล้วตัวมันเองจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์ประชาชนก็แนะนำลาออกไปได้ซะแล้วนะเนี่ยหลังจากที่ประยุทธ์บอกให้ไปถามศาลนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดไม่ถามศาลนี่ถามอะไรอย่างอื่นได้ไหมให้เราก็งงถามอะไรเขาบอกว่าให้ถามจิตสำนึกตัวเองบ้างนะครับท่านผู้ชมอย่าหน้าด้านหน้าทนเลยผมก็เตือนเขานะว่าพูดดีมากถูกป่าวะออกก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้น่าจะไม่พอไว้ให้หลังจากมีกระแสข่าวหนาหูนะครับท่านผู้ชมว่าจะทำการยุบสภาก่อนวันที่ยี่สิบสามสิงหาที่จะถึงนี้นั้นเพื่อที่จะได้เป็นนายกรักษาการนั้นเนี่ยอะไรประมาณนี้แต่ก็ได้มีฝ่ายรัฐบาลบางส่วนนะครับท่านผู้ชมได้เปิดเผยออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าในวงลับนะครับท่านผู้ชมในวงเล็บนั้นไม่เกี่ยวอันนี้วงลับกันเลยทีเดียวบอกว่าประยุทธ์มันน่าจะ เออไปยุบสภาเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชมด้านไอลอก็ยกรัฐธรรมนูญหกสิบอ้างคำของนายมีชัยฤชุพันธ์นายกจะดำรงตำแหน่งเกินแปดปีไม่ได้ครับท่านทันทันเอ้ยไม่ใช่ทันทีทันควันที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนายปาบูธนกรวังบุญคงชนะแต่ว่ารอบที่แล้วนั้นบุญยังชนะไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วมันยังไงก็เลยแพ้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกแบบนู้นแบบนี้นะเนี่ยควรจะรอฟังศาลอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่เข้าใจว่าประชาชนนี้จะออกสิทธิ์ออกเสียงไม่ได้เลยหรือเปล่าสำหรับประเทศนี้นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างหรือไม่สำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อันนี้ก็เปิดเผยเอ้ยไม่ใช่เออเปิดผ่านมาเจอพอดีครับท่านก็เออจะส่งยื่นเรื่องยื่นอะไรหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไม่ยั้งเว้ยเฮ้ยแห่ถามหยองลูกหยีเคลียร์ยุยญาติเยอะได้หรือยังหลังยุยญาติเยอะเรียกห้าแสนนะครับท่านผู้ชมปมหมิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งหยองลูกหยีบอกว่าแพงไปนะเนี่ยห้าแสนบาทซื้อควายเลี้ยงได้เป็นคอกเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมเออควายไม่ค่อยผ่านบ้านผม ถามสงสัยน่าจะหญ้าหมดนะครับท่านผู้ชมหญ้าจะเริ่มเตียนไปหมดแล้วโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนไอ้โบ้เสกสกลก็ยังคงคุยโม้คุยโตคุยโวอวดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะเอาคนเสื้อแดงอดีตคนเสื้อแดงเนี่ยห้าล้านคนสามล้านคนเข้าพรรคนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่บอกเฮ้ยไอ้โบ้มันเข้าสบายได้ก่อนดีกว่าค่อยมาอ้าปากเพเยอนะเนี่ยเพราะถ้าเกิดสามล้านกว่าคนนี้มันจะเยอะกว่าชัชชาติแล้วนะครับท่านผู้ชมที่คนเลือกนั้นรอบหน้าไอ้โบอาจจะได้เป็นนายกหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองว่าประยุทธ์จะได้อยู่ต่อหรือไม่ถ้าไม่ได้อยู่ต่อนั้นไอ้โบจะไปเกาะใครนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนหยองลูกหยีโดนสวมเขาก็ต้องเออส่งกำลังใจมาด้วยรายได้จากปีละแปดล้านเจ็ดล้านลดลงไปเหลือหนึ่งล้านกว่าบาทตอนนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่แล้วหลังจากร่วมม็อบนกหวีดแล้วก็ได้ปฏิเสธพลวันด้วยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับสุเทพนะครับท่านผู้ชมออกไปเพื่อความปรารถนาดีต่อชาติอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ทำผือดีครับท่าน ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผมสะดุดเยอะเลยวันนี้